สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านนะครับ ไม่ได้ลงคลิปสลายวันนะครับ วันนี้ ก็ได้มีโอกาสนะครับ แก้ไข เป็นเครื่องสูบน้ำ gx หนึ่งหกศูนย์ นะครับ แจ้งว่าน้ำมันเครื่อง แห้งนะครับ ไม่รู้ว่า ลืมเติมหรือยังไงไม่มั่นใจ ทีนี้ติดเครื่อง ลูกติดก้านขาดนะครับ ตีแข็งทะลุเลยนะครับ ถ้าตัวแท้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มี ตอกหมายเลขตัวหนังสือนูนนะครับ ลูกค้าคันจะสั่ง ของเทียบมาใส่ก็เสียดายนะครับ เห็นมันเป็นของแท้ แต่ทีนี้เวลาเราจะเชื่อมนะครับ มันมีกาวนาด้วยนะครับ โอ้โหลูกอย่างสวยเลย นะจะเชื่อมมันมีความร้อนนะครับ เฟืองกาวนานี่เป็นพลาสติกนะครับ มันอยู่ใกล้ๆกับแกนกาวนานั่นแหละ เราต้องจำเป็นต้องถอดนะครับ ถ้าเจอลักษณะนี้ นะครับ ถ้าเราไปเชื่อมเลย เปลวไฟไปโดน เฟืองกาวนานี่ก็ เป็นเรื่องเลยนะครับ อันนี้คือกาวนานะครับ เฟืองกาวนา มันเตะบังคับให้รอบเครื่องมันนิ่งนะครับ ถ้าเราไม่ถอดก็ได้นะครับ เราต้องใช้น้ำพรม เชื่อมไปด้วยน้ำพรมไปด้วยหรือหา ผ้า ชุบน้ำนะครับ แล้วก็เอามา ปกหรือปิดไว้นั่นแหละครับ แล้วค่อยเชื่อม แล้วก็พรมน้ำไปเรื่อย เชื่อมไปบ้าง พรมน้ำไปบ้าง ก็ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้จะพาถอดนะครับ จะพาทุกท่านถอด เอากาวนาออกเลยนะครับ ลูกค้าเสียดายนะครับ เป็น gx หนึ่งหกศูนย์ แท้ เครื่องยังใหม่กริบเลยนะครับ ผมว่าน่าจะลืมเติมน้ำมันเครื่องมากกว่าตอนสตาร์ทเนี่ย ลืมเช็คนะ น้ำมันเครื่องเลยขาดนะครับเลยเกิดปัญหา นะครับ ถ้ามีน้ำมันเครื่องแล้วมันไม่ขาด แน่นอนแล้วมันก็คงไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับ วิธีถอดแบบบ้านๆเลยผมก็ใช้อันนี้ ใช้หางตะไบนะครับ ทุบให้แบนๆแล้วก็งอๆหน่อยนึงนะครับ ให้งอๆหน่อยหนึ่ง ตรงที่ เฟืองกาวนามันจะมีเสาขึ้นมานะ แล้วตรงเสานี่แหละครับ มันจะมี เป็นเหมือนกับ วงแหวน วงกลมเล็กๆเหมือนปิ้นล็อกนั่นแหละ ผมเรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกปิ้นหรือเรียกอะไรนะครับ กิ๊บล็อกหรือปิ้นล็อกอะไรนั่นแหละนะครับ มันจะมีร่องที่เสานั่นนะครับ เพื่อให้ปิ้นล็อกตัวนี้ล็อกไว้ไม่ให้เฟืองกาวนามัน หลุดออกนะครับ นะ วิธีเอาออกแบบนี้มันก็มีหลายวิธีนะแต่ว่าวิธี ผมจะใช้วิธีบ้านๆเลยวิธีนี้ นะครับ งัดออกมานะ มันก็งัดมันก็ออกมาแล้วนะครับ ตอนเอาเข้าก็บีบเข้านิดนึงแล้วก็ คือตอนเรางัดมันจะมีอ้าหน่อยนึงนะครับมันก็เกือบเสีย นะแต่มันไม่เสียหรอกครับตอนเราเข้าเราก็บีบ บีบไอ้ปิ้นล็อกนะให้มันหุบเข้านิดนึงแล้วก็ หาวิธีลงไปนะครับ ถอดก็ไม่ยากนะครับทีนี้พอเราถอดตัวนี้ ตัวแขนกาวนาพวกนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องถอดนะครับ ซึ่งการเชื่อม แผลลักษณะนี้นะครับใครจะใช้วิธี นะเชื่อมแก๊สเชื่อมอาร์กอนเชื่อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน ชิ้นงานชิ้นนี้ผมจะ ให้ความร้อนก่อนแล้วก็ผมจะทำการเชื่อม ด้วยอาร์กอนเอานะครับเพราะว่าผมจะ save นะกลัวซีลมันเสียด้วยนะครับ เชื่อมเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ รอยเชื่อมก็ไม่สวยนะครับผม แล้วก็มาสังเกตนะครับเชื่อมเสร็จแล้วมันมีดึงร้าวแตกร้าวอะไรไหม ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับเพราะว่ามันแค่เป็น แผ่นกาวนานะครับ แล้วก็เชื่อมห่างๆมันก็ไม่บีบนะครับแล้วก็เช็คดู เสียดายเลยนะครับ ถ้าไม่มีรอยเชื่อมนี่ เป็นราคาเลยนะครับถ้ามีรอยเชื่อมแล้วราคาก็ตกนะ แล้วก็พอมันเย็นเรามาเช็คดูไม่มีรอยร้าว พอไม่มีรอยร้าวเราก็ประกอบกาวนานะครับ เอากาวนาขึ้นให้ลูกค้า ตอนถอดเราไม่ได้ ขอเขาด้วยนะครับ เราต้องใส่คืน ใส่คืนก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับตรงเสาตรงนั้น แล้วก็ ตัวแหวนตัวปิ้นนี่ก็บีบเข้าให้มัน สนิทกันหน่อยแล้วก็ วางลงไปนะครับแล้วก็หาเหล็กหรือหามือ มือกดนี่ก็เข้ายากหน่อยนะครับ ควรจะหาเหล็กหรือหาไขควงนะครับ สองฝั่งนะครับเพื่อกด ยันมันลงไปนะครับมันก็ เป็นอันเสร็จนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากมากมายอะไรนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยถอดก็ลองดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ